ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Can I Sleep นะครับและวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Skibidi Remaster EXE นะครับก็ที่รู้จักกันดีนะครับใน YouTube ตอนนี้นะครับก็คือ Skibidi Toilet นะครับเป็นสิ่งที่ popular ที่สุดใน YouTube ตอนนี้นะยอดวิวเนี่ยเป็น10 ล้านเลยนะครับคือผมก็ไม่ได้รู้ประวัติเกี่ยวกับไอตัวนี้ มากนะครับรู้แค่ว่ามันเป็นหัวส้วมแล้วก็ตีกับ camera man นะครับไอหัวกล้องนะ ทำเป็นศึกสงครามกันในช่อง The Fuck Boom นะครับเจ้า ของที่ทำไอตัวนี้นะฮะ และ ตัวนี้คือใครวะเนี่ย อยู่กับ Skibidi นะฮะ โอเค เกมเปิดมาด้วยการปิดไฟนะครับแล้วก็ให้เรากดเปิดไฟ มีประตูให้เปิดนะครับ ในเรื่องย่อก็คือเราถูกจับมาใน เหมือนจะเป็นห้องทดลองของมนุษย์ คือผมก็ไปอ่านในเรื่องย่อมาแล้วแหละแต่ว่า จำไม่ได้ครับว่ามัน ให้เราทำอะไรบ้างอะ ประมาณว่า ให้เรา ค้นหา ทางออกแล้วก็ หาว่าไอ้หัวท่อเนี่ยมันกำลังทำการทดลองอะไรเพิ่มเติมนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่รู้จะเล่น ไหวหรือเปล่า <laughs> ค่อนข้างเป็นคนที่ขี้กลัวนะ โอ้ยโครงกระดูก ตกใจหมดเลย ได้ลองเข้ามาเล่นอยู่นิดนึงนะครับ เข้ามาในห้องนี้แหละมาเจอกุญแจแล้วก็กดออกเลย คือตอนนี้สงสัยอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเจอไอ้ส้วมเนี่ย เราจะหลบยังไง หรือว่าเราต้องวิ่งหนี มีกุญแจให้เราดอกหนึ่งอะ ฮัลโหล เดินมาตรงนี้คือประตู มีประตูอีกแล้วว่ะ คือไฟเนี่ยนะหลอดไฟเนี่ยถ้าจะทำให้มันสว่างไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องทำมาก็ได้นะ ไฟฉายนี่ก็เหมือนกัน ดูมันสว่างกันแค่นี้ มันจะให้ตูมองเห็นอะไรวะเนี่ย แล้วเราต้องมาหาอะไรวะเนี่ย โอ้ ตารางธาตุว่ะสมัยม.6 ม.ปลาย ท่องตารางธาตุทุกคนจำได้ไหม ผมจำได้แค่ Fe เหล็กแค่นั้นแหละแต่ว่าห้องนี้มีอะไรเพิ่มเปล่าวะ ไม่น่าจะมีอะไรละ และกุญแจที่เราถือมาเนี่ยต้องไปเปิดตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยแล้วทางตันด้วยตอนนี้รู้สึกร้อนหลังมากเลย ร้อนหลังนี่เพราะว่า ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์นะครับ แอร์นี่เปิดไม่ได้เพราะว่ารีโมทพังตรงนี้ไม่ได้เปิด ไม่ใช่ กุญแจนี้ไม่ได้เปิดห้องนี้นะครับวิ่งไปวิ่งมานี่จะไปเจอไหมเนี่ย ประตูว่ะ ประตู เอา แล้วไปยังไงวะ ไม่มี hotkey อะไรเลย มีแค่ ให้เราวิ่ง ไปไหนก็ไม่รู้ ประตูขวา ตรงนี้แล้วก็ไปแล้วนี่ มาตรงนี้นี่เป็นทางตันหรือเปล่าวะ เสียงในเกมนี่เงียบมากเลย ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงเพลง Need a key อ้าว แล้วเมื่อกี้กุญแจเราเอามา เราเปิดห้องนี้หรอ น่าจะห้องนี้ มี ห้องนี้มันเริ่มมีไฟแล้ววะกูจะเจออะไรไหมเนี่ย Warehouse ห้องเก็บของเหรอ มีอะไรให้เราเก็บไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรนะห้องนี้ ค่อยๆไล่ไปทีละห้องก็แล้วกัน เปิด กดไม่ได้วะ มีอะไร เฮ้ย มีสวิตช์ River Start the system โอ้ย สตาร์ทเชี่ยอะไรวะ มันปิดไฟ โอ้โห ชิบหายละกู แม่ม เรามาเจอแฟ้มว่ะ เพื่อเป็นการเข้าใจเนื้อเรื่องที่มากขึ้นนะครับ ผมจึงได้ทำการใช้ Google Translate ในการแปลข้อความนี้นะ ก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันแปลเพี้ยนมากเลย มีการทดสอบศัตรูใหม่บางอย่างต่อเนื่องศัตรูที่มีวาล์วพร้อมแล้ว และทำงานได้อย่างมั่นคง ขณะนี้มีการทดสอบศัตรูใหม่ที่จะเอาชนะตากล้องทุกคน เขามีความสามารถในการสะกดจิตศัตรูของเรา ด้วยเหตุนี้จึงรวมพวกมันเข้ากับพื้นหลังกับผู้อื่น พวกเขาจะแยกไม่ออก ใน1สัปดาห์ เราจำเป็นต้องดึงศัตรูใหม่ประมาณ2ประเภทออกมา ปิดหมายเหตุคอ พูดตามตรงว่าไม่รู้เรื่อง <laughs> Do not touch made of Lego อย่าแตะเพราะว่าทำมาจากเลโก้ หรอ ผมขอหยิบอันนี้ไปได้ไหมอะไว้ป้องกันตัวเอง ใช่ไหม Do not touch made of Lego เฮ้ยเฮ้ย ฮะ โอ้ยกูตกใจหมดไอ้เฮ้ยมาตอนไหนวะเนี่ยโห เงียบชิบหายเลยมาตอนไหนก็ไม่รู้ มาดิ คำถามคือ ผมจะไปหลบที่ไหน แล้วดู ระยะการมองเห็นนี่ แคบมาก สั้นมาก ต้องหากุญแจ จะไปหาไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยใครมาใครมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครมากูปิดไฟก่อนแล้วกันอะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเป็นไอ้ camera man เลยอะอย่านะอย่านะขออนุญาตปิดไฟก่อนแล้วกัน โอ้ยว้าย มันดักอยู่หน้า โอ้ my god มันดักผมอยู่ข้างหน้าเนี่ย สวัสดีครับ อยู่หรือเปล่า อยู่นู่นเลยนะ นู่นเลย แม่งเดินมาละ ชิป ลองดัก นั่ง โอ้ยเฮ้ยโอ้โห ตกใจ โอ้โห อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไปแล้ววะถ้าไม่มีที่ซ่อนอย่างนี้ก็แสดงว่าเราจะต้องวิ่งหนีให้ไกลที่สุด ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นห้อง กุญแจที่เรามาตอนแรก อันนี้ก็เป็นห้องตารางธาตุ ตัวนี้ก็เป็นห้องตันละ โอ้ย โอ้ แม่มวิ่งตัดหน้า มันไปทางไหนวะ ทางนี้ โอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ my gosh oh my god มึงอย่ามานะเว้ย แหกปากเสียงหลงเลยกู อย่านะ แต่เราก็วิ่งหนีมันเร็วทันอยู่นะ หลบได้แต่ว่าต้องวิ่งให้เร็วที่สุด อันนี้เป็นห้องไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว ชิป ชิป เฮ้ยเฮ้ยห้อง กูปิดโกงด้วยนี่ มาเลย กูขังตัวเองไว้ในนี้แหละ มาไหม อยู่นู่นเลย นู่นนู่นแล้วตรงนี้คือที่ไหนวะเนี่ย ประตู เปิด โอ้ยเหี้ยไอ้ camera man อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กูเล่นมาตั้งนาน เฮ้ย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  มา มันมา เอ้ย โอ้โห มันจะเป็นห้องกินข้าวนะ โรงอาหาร แล้วให้ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาจริงนะเนี่ยนะ เฮ้ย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 แสง เกินไปเนี่ยเกินไป แล้วกูต้องไปไหนวะเนี่ย โอ้โห โรงอาหารอีกแล้ว รู้ไหมกว่าตูจะมาถึงเนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหน แล้วในนี้มันมีอะไรวะเนี่ย มีกุญแจหรือว่ามีอะไร แล้วถ้ามันเดินมาตอนนี้กูทำไงวะเนี่ย ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย ให้มาหาอะไรวะ เฮ้ย เอ้า มีห้องไปต่อ จะเจอมันดักปะเนี่ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เฮ้ยชิบหายแล้วมันมา โอ้โห นั่นมันมาจริงด้วย ชิบหายแล้วผม โอ้ยปลบไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันเหมือนมันจะไม่เห็นเรากูไปเลยละกันอะ โอ้โหกูจะผ่านมาถึงตรงนี้ได้แม่งใช้เวลานานชิบหาย แล้วห้องมันโคตรเคี้ยวเลี้ยวรถไปไหนวะเนี่ยไป เฮ้อ ฮะ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรแสงแสง อะไรแสงแสงกุญแจ โอ้โหเจอกุญแจ แล้วนี่พากูไปไหนวะเนี่ย เหมือนจะมีเสียงนะ เหมือนจะมีเสียง เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าห้องมันวนน่ะคือตอนนี้ผม เดินไปตรงไหนไม่รู้แล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เห็นแสงนะเห็นแสงเมื่อกี้ นั่นนั่นนั่นจริงด้วย มันอยู่แถวนี้ว่ะ นั่นไง โอ้ เฮ้ยนี่เรากลับมาที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ยเรากลับมาที่เดิมว่ะ มาที่ห้องอาหารว่ะ โอ้มันอยู่ข้างหน้าเราเลยตรงนู้นน่ะ แสดงว่าต้องเอากุญแจนี้ไปเปิดประตูตรงนู้นใช่ไหม ทีนี้ก็คือห้ามโดนมันจับ ชิปหายแล้วคุณแม่คุณแม่ครับช่วยผมด้วยครับ กูตายห่าแน่นอน แล้วมันเดินมาทางนี้จริงด้วย โอ้โห กูเข้าตรงนี้ก่อนกูเลี้ยวซ้าย กูหลบมุม รอดไหม มาปะ เหมือนจะไม่มาว่ะ โอ้โหมันไม่มาจริงด้วยเอาละมึงเอ้ย มันทำอะไรของมันวะมันเป็นแผนแน่ๆเลยนี่ เป็นแผนหลอกล่อให้เราเดินไปแน่ๆเลยแล้วพอเราเดินไปใกล้ๆมันปุ๊บมันก็จะวิ่งมาหาเรา 1,000,000% นั่นนั่นนั่น นั่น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 เห็นไหมมันเป็นแผนนะเห็นไหมกูเตรียมกดชิปเลย ไอ้เฮียมันบ้าจริงด้วยเฮ้ย แม่งเอ้ย ดีกดกูปิดไฟด้วยอะ กูเลี้ยวซ้ายกูเข้าที่เดิมกูนั่ง ไม่มาว่ะชิดขอบผนังเอาไว้ อยู่ไหนวะ ต้องเอากุญแจไปเปิด โอ้โหแล้วกูเลี้ยวไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันห้องคุกเรานี่ว่ะ ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา นี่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  เออนี่แหละ ค่อยๆไล่มาไล่มา โอ้โหประตูมึงก็เปิดซะกูตกใจ โอ้แล้วไอ้ หายเอ้ย มาอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไอ้ห้องนี้นี่หว่าที่เรามาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวก่อน กลับไปที่เดิมก่อนนี่นี่นี่ ต้องการกุญแจ สวย ต้องการกุญแจอีกแล้ว เฮ้ย ชิปหายแล้วต้องไปหากุญแจที่ไหนวะเนี่ย ช่วยบอกกันที เฮ้ย มาแล้ว มันไล่ตูดผมมาแล้ว เอาเข้าตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยมันไปนู่นว่ะ ออกจากห้องนี้ก่อนประตูกูอยู่ไหนวะ ชิบหายละ โอ้โหแล้วกูมาเจอบึงเนี่ยนะ เฮ้ย มึงอย่ามาทางนี้นะ ชิป เวนเอ้ยมันมาทางนี้ ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย มาเจอห้อง พากูไปไหนวะเนี่ย ในเมื่อไหร่กูจะจบเกมนี้ได้สักทีวะเนี่ย เริ่มอึดอัดมากเลยตอนนี้ ตรงนี้มีกุญแจปะ ถ้ามีกุญแจแสดงว่า มันจะมีเป็นแสงๆกลับไปที่คุกเราก่อนผมว่าเราไปเริ่มตรงนู้นดีกว่า น่าจะง่ายนะครับ มันทำไมเปิดไม่ได้วะนี่คุกเราโอเค ข้างหน้านี้ก็จะเป็น เรามาดูที่เดิมก่อนดิ อันนี้ห้องที่เราเจอกุญแจดอกแรกนะครับ ไม่มีอะไรเรืองแสงแสดงว่า ไม่มีกุญแจแล้วนี่ก็คือห้อง ตารางธาตุก็ไม่มีนะฮะห้องนี้ไปดูไอ้ห้อง ที่เราสับสวิตช์ดีกว่าเผื่อจะมีอะไรเพิ่ม โอ้โหแม่เจ้าคุณเดินมาเจอแล้วเราต้องเอากุญแจไปเปิดที่ไหนวะ โอ้ยโอเค มึงไม่ต้องกลับมานะเพื่อน อยู่ไหนวะ แล้วประตูนี้ก็เปิดแล้ว เฮ้ยอันนี้ที่เรา โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วมีแยกไปอีก ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาข้างหลังผม โอ้โห มึงมาได้ไงวะโอเคไปแล้ว อย่านะ มีทรงมีซอกอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย กุญแจ เปิดได้ อ้าว เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นว่ะ อย่ามานะอย่ามานะ แล้วต้องไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า แล้ว อ๋อ to be continue คือผมพูดตามตรงเลยนะผมแม่งแบบวิ่งวนวิ่งวนตาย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 บางทีก็รู้สึกว่าจะออกเกมกลางคันเลยกูขี้เกียจเล่นแล้วประมาณเนี้ย <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ามีตัวเต็มประมาณแล้วก็ค่อยมาเล่นต่อกันแล้วกันนะครับโอเคทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับผม